กรอบตลาดนะคะกับแว่นสั่งตัดแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก่อนที่ไปฟังข้อมูลเรื่องนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะได้ดูข้อมูลและเรื่องอื่นๆในคลิปต่อๆไปค่ะ นะคะ ก็คืออย่างที่ทุกท่านเคยทราบนะคะ ก็คือเราสามารถหาซื้อได้ตามจุดที่เขามีจำหน่ายนะคะ แค่เราไปลองสวมดูเราก็ชัดเจนเราก็เอามาใช้นะคะ แต่ความสบายตานะคะ อาจจะไม่ได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ค่าสายตาเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องตรงตามตาเรานะคะ ส่วนแว่นสั่งตัดนั้นจะเป็นการวัดสายตานะคะ แล้วก็เราจะทราบได้เลยว่าเราเป็นค่าสายตาอะไรนะคะ สั้นยาวเอียงหรือเปล่า หรือประสบปัญหาอะไรนอกเหนือจากนั้นไหม แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกใช้เลนส์ที่มีคุณภาพกับตาเราค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะคะ ว่าต้องการจะใช้งานแบบไหน ใช้ชั่วคราว หรือว่าแว่นหายแว่นหักก็สามารถใช้แว่นตลาดทั่วไปได้ช่วงระยะสั้นๆนะคะ ส่วนท่านใดที่ต้องการในเรื่องของความสบายตา ใช้งานระยะยาวและแก้ไขปัญหาสายตาได้ถูกจุดและตรงกับของท่านก็ต้องเป็นการสั่งตัดค่ะค่ะ ส่วนจะเลือกยังไงนั้นนะคะ ก็ลองตัดสินใจเลือกใช้กันดูนะคะ ถ้าท่านใดจะตรวจวัดสายตาฟรีนะคะ ก็สามารถมาตรวจวัดสายตาฟรีได้ที่ร้านหมอแว่นตาศาลายานะคะ ตรงข้ามประตูสีมมหิดลค่ะ